อ่ะโย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ Spy Gamer สวัสดีครับอ่ะอยู่กับทันจะไลฟ์ส่วนข้างบนสาวน้อยมหัศจรรย์ Wonder จีอะไรสักอย่างเนี่ย เราไป search Google มาแล้ว มันเป็นโทคุซัตสึของไทย และเท่าที่เราคาดเดาเขาน่าจะแค่มาโปรโมทของที่อยู่ในช่องตัวเองเฉยๆ เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งแง่ไว้แบบนั้นก่อน แล้วเขาก็น่าจะไปแล้ว ถ้าเขายังอยู่ดูช่องเราจริงๆ ก็แล้วแต่ตามสบายนะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราลบออก เป็นเป็นคนดุดุเป็นคนดุดุ <laughs> เรื่องการอยู่ดีๆมาโพล่งเพ่งอะไรแล้วไปเนี่ย จริงๆเมื่อก่อนเราเราไอ้นี่แหละ เมื่อก่อนเราตั้งว่าแบบให้มันเป็น Subscriber ถึงจะพิมพ์ได้ใน YouTube อะเนาะสวัสดีเจ้าคุณนะฮะ มาแล้วสวัสดีครับ เราปกติเราตั้งเป็น Subscriber แต่ว่าช่วงนี้เราช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราลองเอาออกดู แล้วก็เจอคนแปลกๆเข้ามามากขึ้นเหมือนกัน แต่ก็มันก็อาจจะเป็นการเปิดกว้างในช่องเรามากขึ้นไงใช่ไหมเพราะงั้นก็อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับช่องนี้ที่มีแอดมินอยู่คนเดียวก็คือเราด้วย <laughs> ก็ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมนี่หัวปั่น ทั้งเกมสาวโรงงานกับ mission พิเศษลอบเร้น ไปถ่ายคลิปความชั่วร้ายของพวก Autobot ใน Helldivers สอง ฮะ อันนี้คือหลายๆเกมมารวมกันหรือหรือยังไงนะไอเกมสาวโรงงานนี่เกมอะไร เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นั่นไง
อะ
สาวโรงงานไม่ไม่เคยเห็นเกมนั้นเหรอไอ้ Dollmare รู้จักไหม
เออไม่รู้จัก
ลองลองหาใน Steam ดู Dollmare เกมดีๆลองเล่นได้
Steam D O L L อะนะ
แล้วก็ M A R E เออน่าจะเขียนอย่างนั้นมั้งใช่ใช่ใช่
M A R E ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Dollmare อ่า เดี๋ยวกันนะ ต้องกดอันนี้ นี่ หน้านี้ โอ้ <laughs> โอ้โห
ล้อเล่นไม่ใช่จริงๆอ่ะเนี่ยเขาบอกแล้ว Enfield Enfield
อ๋อ สาวโรงงานคือ Arknights <laughs> แต่ Dollmare นี่เล่นไม่ไหวแน่นอน โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
แค่ตุ๊กตา
<laughs> very positive แต่ก็นั่นแหละ คนซื้อก็คงรู้แหละว่า ว่าเขาจะเล่นอะไร สาวโรงงานคือ Arknights Endfield พอดีมันมาพร้อมกันกับ Hell กับอัปเดต Helldiver นะ โอ้
อ่าใช่
โอเค
เป็นอัปเดตไหมก็คือไอ้ Warborn ใหม่
ช่วงนี้เราเริ่มเราเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วใช่ไหมวงการเกมเราจะไม่ค่อยเงียบเหงาแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนเราก็ไปเล่นไอ้นี่ไง
มั้ง
อะไรนะ Dynasty Warrior ออก
ไม่รู้
ดี แอล ซี มา เออ เพราะงั้น
ไม่หรอกจะบอกไม่ไม่เงียบมันมันก็มีเท่านั้นแหละ
มันก็มีเท่านั้นใช่ ส่วนเราไปลองเล่นอ่า Memories in Orbit Mio มาก็คือ <laughs> ดีนะช่องแชทเตือนทันกด refund <laughs> refund แทบไม่ทัน
ทำไมอ่ะมิโอมันแย่ขนาดนั้นเลย
มันไม่แย่แต่ว่าไม่มันมันขัดกับแนวเรามากเกินไปก็แล้วกัน คือมันเป็น Metroidvania ที่เรา กดเปิด map ดูได้เฉพาะที่จุด save เกิดเราเท่านั้นน่ะแล้ว
อืม
แล้วมันแบบโอเคบอสมี quality of life บอสมีนู่นนี่นั่น แต่ว่าแม่งยากมาก หมายถึงการหาทางไปต่อ รวมถึงการปีน puzzle อะไรพวกเนี้ย คือ map map มันแบบน้องๆ Silksong เลยอะแต่บอสไม่ยากมันมันยากด่านเออความหลงทางการแก้ puzzle เดินไปในโลก Metroidvania อะไรประมาณเนี้ยแต่แต่มันต้องเป็นคนชอบ Metroid ถึงจะเล่นไงอืมเราว่าน่าจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ Metroid Castlevania เราว่ามันใกล้ Castlevania มากเลย
ก็ อืม ก็ มันก็คือมันก็คือแนว
อืม
แนวนั้นแหละ แนว Metroidvania
เออ
แค่มันก็มีเรื่องที่ว่าเปิด map
แต่พอพอการเดินไปอย่างไม่มี map เลย พร้อมกับคนที่หลงทางง่ายอย่างเราก็คือแบบนรกแตกมาก <laughs> แต่เราเชียร์ให้คนไปเล่นแล้วกันนะ
ไม่มันให้แบบว่า มันให้แบบว่าเดิน เดินวน ๆ ๆ ไปเรื่อย ๆ แล้วมันจะ
ใช่
ให้เกมมันฝังเข้าไปในร่างกาย
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งวนเดินยิ่งฟาร์มเอ่อยิ่งวนยิ่งเดิน ยิ่งเดินฟาร์มยิ่งฟาร์มเราก็เก่งขึ้นทีละนิดทีละนิด อืม เออ มันก็เลยแบบมันมันต้องใช้เวลาในการซึมซับลงไปเยอะมาก ใช่ ผมฝึกทำอืม
พอตอน เอ๊ยพอ
มาไม่ไม่มีไม่มีอะไรมามาว่าจะว่าไปเราว่าเออไปไปมามาสไตล์นี้ของเรานี่ไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ใช่ๆ
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องมิโอนี่เรารีบเกิน เราแบบอยู่ดี schedule มันไล่เข้ามาว่าเราควรจะเล่น Life is Strange ก็เลยเออต้องก็เลยต้องพักพักไว้ก่อน อาจจะไปเก็บไว้ที่หลังมิโอก็เลยถูกจัดอยู่ใน tier ที่ต่ำกว่า tier ต่ำสุดในบรรดาเกมของเรา คือกลายเป็นเกมที่เล่นไม่จบ สำหรับปีนี้มี สองเกมแล้วเกมที่เล่นไม่จบเนี่ยไปอยู่ tier เดียวกับอีคารัต <laughs> ว่าแต่จะว่าไป
Icarus ก็จริง ๆก็ เออ Icarus ก็จริง ๆ ก็เล่นไม่จบเว้ย
เพื่อนเราที่ไปกันต่อเนี่ยรวมถึงไอ้นี่ด้วยนะ เหมือนจะเล่นจบแล้วปะเหมือนเหมือนมันจะจบกันแล้วปะ
มัน นิ นิยามคำว่าจบคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันตีบอส
<chuckles>
mission หมดมั้ง
เพราะถ้ามันจะเล่นต่อมันก็เล่นต่อได้อะ
อืมแต่นั่นแหละเกมสไตล์แบบเอ่อ procedural generate เช่นแบบแบบมันมาใหม่เรื่อยๆ เหมือนพวก Minecraft อะไรพวกนี้มันก็อ่ามันก็นิดนึงอ่ะ มันก็นิดนึง อืมเอ่อผมกำลังฝึกทำเกมอยู่เป็นเกมแนว Open World คล้ายๆ จี ที เอ ห้า แต่ port ลงทาง App Store Play Store และ Steam ดูทรงถ้า port ลงโทรศัพท์ต้องใช้ Unity ส่วน Steam ต้องใช้ Unreal เราว่าเราว่าเกมอ่ะอ่าถ้าสมมุติคนจะทำเกมช่วงช่วงนี้พอพอเครื่องมือในการสร้างเกมมันเข้าถึงคนได้ง่าย เพราะว่า Unity กับ Unreal มันเป็นมันเป็นของโหลดฟรีใช่ไหมแล้วค่อยไปแบ่งรายได้กันในอนาคตอีกทีนึงเนี่ย เรา จะต้องมองสเกลเกมนิดนึง เราบอกเลยว่าคนคนเดียวอ่ะทำเกมแบบ จี ที เอ ได้ยากมาก เพราะว่ามันเป็นเกมแห่งงาน labor มันเป็นเกมแห่งงาน labor มากๆ แต่ถ้าหากว่าเรา จะทำเกมแบบเอ้ยคนเดียวหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะต้องลดลดสเกลลงไปหลายๆอืมก็ลองดูลองดูเราว่าส่วนใหญ่นะคนที่เริ่มทำเกมจะเริ่มต้องเริ่มจากเกมที่มันง่ายๆก่อนแต่ว่าค่อยๆ up scale ขึ้นไปเรื่อยๆก็ลองดูได้แต่จริงไง จี ที เอ มันเป็นผลงานแบบหลักร้อยล้านสำหรับคนที่สำหรับบริษัทที่มีทีมงานเป็นพันคนเราว่านะถ้าพูดจริงๆนะต่อให้บริษัททำเกมที่ใหญ่ที่สุดในไทยซึ่งมันคือบริษัทอะไรก็ไม่รู้นะยังทำ จี ที เอ ไม่ได้เลยเพราะ Rockstar ไม่ใช่สเกลแค่นั้นนะอืมเพราะฉะนั้นลองดูฮะอืม
<coughs> ยูนิ Ubisoft ยังทำเกม Rockstar ไม่ได้เลย
<laughs> บริษัททำเกมที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสก็ยัง <laughs> ทำเกมแบบ จี ที เอ ไม่ได้เฮ้ยสำหรับเรา จี ที เอ โคลนของ Ubisoft ก็ไม่แย่นะ Watch Dogs ไง
อะ ก็ Watch Dogs หนึ่ง นั่นแหละ
เออ จี ที เอ โคลน <laughs> ยุคนั้น จี ที เอ โคลนมาเยอะนะ Sleeping Dog Watch Dog Saints Row Driver อะไรพวกเนี้ยเออ จี ที เอ โคลนมาเยอะแล้วทุกคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเองสำหรับผมมี Arknights Endfield กับ Helldivers ก็พอแล้วดีที่เจ็ดบาปกับ Genshin ย้ายไปเดือนมีนาไม่งั้นเปิดตัวชนกับ Arknights นี่น่าจะเจือนเออเขาเขาตั้งใจหลบเหรอ
เกลียดไหมตอนนี้ ก กระแส Arknights เป็นยังไง ไม่รู้หลบหรือเปล่า
เราว่า Arknights มันมีด้อมของมันไงแล้วถ้าเกม Live Service เปิดชนเกม Live Service ที่มีด้อมอยู่แล้วน่าจะลำบากเป็นเหตุผลที่พอฟังค่อนข้าง make sense นะ
อาถูก ถ้าเพราะ ถ้า โอเค ถ้าเทียบชนหมัดต่อหมัด ใช่ไหม
อืม
ยังไง Arknights ก็ชนะ Arknights อะด้อมใหญ่กว่า เจ็ดบาปอยู่แล้ว อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่แบบการันตีได้เลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเจ็ดเจ็ดบาปมันไม่มีเกมมาก่อนแล้วมันเป็นอนิเมะที่เราว่า
มันมันมีเกม มันมีเกม มันมีเกม
อ๋อเหรอเป็นกาชาเหมือนกันเหรอ
อือ เกมกาชามันมีมา สอง อันแล้วมั้ง
อ๋อเออเหมือนเหมือนเหมือนเคยเห็นอยู่ประมาณสักหลายๆปีที่แล้วอืมนึกออกแล้วเพราะอืม
แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่า Arknights Arknights ใหญ่กว่าเยอะ
ใช่เพราะเราว่า Arknights มันมันเปิดตัวมาเป็นเกมแล้วมันก็เป็นเกมมาตลอดเลยเนาะ
มัน มันดิไซน์มาเป็นอย่างงั้นน่ะ
อืมเราว่า Arknights นี่ประมาณพวกแบบประมาณพวกมิโฮโยอะไรพวกนี้เลยอะ <laughs> เขามีจักรวาลของเขาอะไรเงี้ย
เท่า ๆ ศักดิ์ศรีชนกันได้
อืม
ศักดิ์ศรีชนกันเลยแหละ มิ miHoYo จะ miHoYo จะเหนือกว่านิดหนึ่ง เพราะ miHoYo มันมีทุน
อืม
แต่ว่าอย่าง ทุนแบบก็บริษัทใหญ่อะ แต่ว่าอย่างอื่นก็
ใช่
อย่างอื่นก็โอเค
อ่า
ก็ชนกับพวก Nikke ชนกับพวก
อืมอืม
ชนสุดจริง ๆ น่าจะเป็น Nikke ในแง่ของธีมนะ แต่ว่า
อ่า
Play style การเล่นเกมอะ Arknights มัน unique ของมันเอง
เออเราว่า feeling การเล่นระหว่างนิเกะกับ Arknights นี่ดูเอ่อไม่ใช่ feeling ในการเล่น feeling ของด้อมอ่ะคล้ายๆกันเนาะ
มันเป็น Post Apocalypse Sci-Fi อะไรประมาณนั้นแหละ
อืมใช่ใดๆก็ตามผู้ติดตามผู้ติดตามช่องพี่ เจ็ดพันหกร้อย แล้วนะฮะเย้ขอบคุณฮะเย้
อืม
ฉลองเล็กๆน้อยๆเย้
อ๋ออ๋อ นั่นมันเขียนผู้ติดตาม
พอต่อต่อ <laughs> ผู้ติดตาม
ไม่อ่านไก อ่านไกล ๆ เห็น เห็น เห็นเป็น พลต. อะไร ผลเลือกตั้ง
ใดๆฮะวันที่แปดนะใครมีสิทธิ์ก็อย่าไปลืมอย่าลืมไปใช้สิทธิ์อ่า
อย่าไปอย่าอย่าลืมที่ ที่ญี่ปุ่นนะ
ที่ญี่ปุ่น ไม่อย่างฮารู้เลยว่ากกตญี่ปุ่นนั้นทรงประสิทธิภาพขนาดไหนยุบสภาหลังจากเราไปตั้งสองสามสี่เดือนเอ้าเลือกตั้งวันเดียวกันได้อีกต่างหาก
เลือกตั้งวันเดียวกันเลยแหละ
ไม่มีการดึงเชงรัฐบาลรักษาการอะไรทั้งนั้นช่างมันช่างมันเออขอบคุณฮะยังไงก็ตาม เจ็ดพันหกร้อย ก็เป็นตัวเลขเป็นตัวเลขยังไงซะเนี่ยคนดูอยู่ในช่องเราก็เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนก็อันนี้ enjoy กว่ามีคนมาคุยก็ดีกว่าฮะอืมเอ่อ Gaming Dose บอกว่าเคยไปเล่นเจ็ดบาปในงานเกาหลีมาแล้วเจ็ดบาป The Six มันเป็นเกมเกนชินโคลนเป๊ะๆแค่เปลี่ยน skin กับสร้างโลกในอนิเมะขึ้นมาอ่า
ก็ ก็เป็นโคลนแบบนั้นนะ
ใช่ ก็ อุ้ยมันมันมันดูเกนชินมากจริงๆนะเพราะว่ามันแบบคนนึงใช้ประมาณสอง
Genshin Impact
สาม สี่ skill ใช่ไหมแล้วกดเปลี่ยนตัวใช้ตัวอื่นในตี้เดียวกันแล้วกดอีกสอง สาม สี่ skill ทำ combo กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยมันเกนชินเกนชิน <laughs> ต้องไป roll ตัวมาใหม่ด้วยเนาะเออ
จริง ๆ จริง ๆ ในทางหนึ่งคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องเสน่ห์ แต่อันนี้ อันนี้เป็นแบบส่วนตัวจริง ๆ นะ
อืม
ผมแอบไม่ชอบ ผมแอบไม่ชอบเกมที่แบบว่าเราต้องมานั่งกด ม สกิล แล้วแบบว่าเราเห็นฉากที่แบบตัวละครมันขายแบบแอนิเมชันอะ
อ่า
แล้วสลับตัวแล้วเห็น เห็นฉากเนี้ย
ค่ะ
เออ
ฉาก ฉากมันดูสวยงามนะ แต่พอมันเห็นเรื่อย
จริง
ๆ เป็นครั้งที่ ร้อย ครั้งที่ พัน มัน satire อะ มันแบบ มันจะจืด
ใช่มันน่าเบื่อเลยมัน
เออ
get old quick จริงเห็นด้วย
เออ
แบบคิดสภาพเหมือนแบบว่า อะไรนะ เห็นเล่น Genshin คุณเห็นอะไร จงหลีใช้ อ ใช้ อัลติ ตูมมา โอเค แล้วพอเห็นเป็นรอบที่ ร้อย เห็นเป็นรอบที่ พัน
เห็นเป็นรอบที่ร้อยจริง
Gameplay loop แค่นั้นจริงๆนะคุณแบบ combo ถ้าไม่ตาย ulti กดกดกดสามตัวแล้วก็วน
อืม
มัน
เหนื่อย
เฮ้ย
เพื่อนเปลี่ยนที่แอนิเมชันไม่ได้แม่งแบบ sad เออ
เราเรียกว่าเกมสไตล์นี้มันไอ้นี่ปะแบบถ้าถ้าสำหรับเรามันมันเป็น mechanic เกมมือถือระดับหนึ่งเหมือนกันอะคือเกมมือถือมีมาก่อนแล้วเกนชินค่อยเอาสิ่งนี้มาใส่เข้ามาในเกมคอม
ค่อนข้าง ก็ ก็เอางี้ Genshin คือ Zelda Clone ที่ผสมความเป็นมือถือกาชา
ผสมกาชัสสล็อป
ใช่แต่เราว่าเออก็คงก็คงประมาณนั้นเขาพยายามทำมันไม่เชิงมันไม่เชิงโคลนว่าแบบเพราะว่าปรัชญาเกนชินห่างไกลจากเซลดามากๆแต่ว่ามันมันดูว่าเซลดามีอะไรแล้ว
อืม อืม
มันก็เอาสิ่งนั้นมาใส่ในเกมตัวเองแต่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 เราว่าเกมจีนชอบเป็นแบบนี้เนาะเขาแค่แค่ดูว่าเกมอื่นมันมีอะไรแล้วเขาก็เอามาใส่
ยินดีต้อนรับสู่ Copy Copy and Development
ใช่มันเป็น inspiration
เพราะว่ามันไม่ค่อย make sense ในในเชิงการออกแบบที่ควรจะมีสิ่งเหล่านี้ที่มันก๊อปเข้ามาใส่อ่ะเออ
แต่บางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้อง reinvent the wheel ใช่ไหมไม่จำเป็นนิดใหม่แต่แต่บางทีเป็นแบบ ยู ไอ เงี้ยคุณเปลี่ยนบ้างก็ได้ <chuckles> วง
เออ
stamina เงี้ยแบบอื้อหือ <chuckles> อะไรอย่างนั้น
อืมเอ้ย
ลอกกันบ้างแต่อย่าเหมือนมากได้ไหม แย่นิดหน่อย
เกมเกมที่พี่เล่นไม่จบอีกเกมหนึ่งก็คือ White Knuckle ไง อันนั้นมันก็จริงๆก็มันก็ไม่ได้มีจบปะ
ไว้ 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 Knuckle ไว้ Knuckle ให้เรียกว่า Long แล้วกัน
เออ มันเล่น demo ด้วยไม่ได้เสียตรงเสียตังอะไร ไอไอมิโอเนี่ยแหละที่แบบเสียตังค์ไม่พอ <laughs> ไปกด refund เอาจริงๆนะสำหรับเราเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นกลิ่นแบบเกมที่ดีอ่ะ เพราะว่าแบบ bug น้อยการเคลื่อนไหวไม่ janky แบบมันโอเคมากอ่ะ แค่เราไม่ค่อยชินกับการเล่นเกมแนว Metroidvania เท่านั้นเอง เกมแนว
ถ้านายเป็นคนเออแบบสมมติเปิดไกด์อ่ะเออก็อาจจะง่ายนะแบบ feel แบบดูแผนที่ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าปัญหาใหญ่ที่สุดคือมันเหมือนเป็นเสน่ห์ของมันที่มันตั้งใจทำเลยก็คือมันเปิด map ไม่ได้เว้ย
เออมันควรจะ
มันต้องกลับมาเปิด map ตรงจุดเกิดอะ
อ๋อ
มันก็เลยจะแบบอาการหนักนิดนึง อืม
โอ้
อ่ะบริษัทที่ทำเกมได้ดีที่สุดในโลกก็น่าจะเป็น Rockstar North เอ่อก็ Open World อะเนาะเราว่า Rockstar มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีความดีในตัวเกมมันด้วยไอเดีย มันมีความดีในตัวเกมมันด้วยพลังเงินและ labor คือสิ่งที่มัน
เออคุณภาพ
อืมในสิ่งที่มันทำอ่ะมันมันมีสิ่งที่มีแล้วว้าว แต่มันเป็นเรื่องว้าวเล็กๆน้อยๆนะ อยู่เยอะมาก มันไม่ใช่สิ่งที่แบบ โอ้ นี่แม่งนวัตกรรมแห่ง gaming ถ้าพูดจริงๆไส้ในของ Red Dead สอง นี่คือเกมยิงธรรมดาเลยอะ
อืม
แต่ว่ามันมีอะไรที่แบบ script labor ของมันอะเยอะแบบเยอะมากๆ เดินผ่านไปตรงไหนเราก็จะเจอ script labor ที่เขียนกันมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายแรงใจของพนักงานที่อดหลับอดนอน
ใครมันเป็นคน ใช่ไหมคนใครเป็นคนรับผิดชอบไขม้าให้มันหดเวลามันอยู่ในที่หนาวอะ
เออ
เจ๋ง เจ๋งไหมล่ะ
มันไม่ใช่
มัน แต่แต่พู
ธรรมดา
mechanic ใหม่
ด
แต่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันใช้ใช้เงินเดือนพนักงาน ใช้หยาดเหงื่อแรงงาน ใช้การอดหลับอดนอน ในการเขียนระบบบ้าๆบอๆนี้เข้ามา
มีอะไรมันก็ต้องใส่ ๆ ๆ ๆ เข้าไปแบบค่อนข้างเยอะมาก มันแบบมันเลยมหาศาลนะ
ใช่ แล้วว่า Rockstar เป็นเกมที่ เอ้ย เป็น เป็นค่ายที่ออก way นี้มากกว่า ใส่ทุกอย่างเท่าที่ใส่ได้
แต่ แต่อย่างหนึ่งที่ดีนะ อย่างหนึ่งที่ ที่บอกจริง ๆ เลยนะ
อืม
คือเรื่องของการคงคอนเซปต์
อืม Rockstar ไม่ค่อยหลุดปรัชญาตัวเอง
Rockstar จะไม่เปลี่ยน จะไม่เปลี่ยน แบบมัน ก็มันทำอันเนี้ยมา แล้วมันก็
ใช
เขา เขาค่อนข้างรู้ว่า
่
โอเค คนอยาก คนอยากซื้อเกม Rockstar เนี่ย อยากได้อะไร <chuckles>
อืม Rockstar บอกว่าตัวเองเป็นบริษัทอะไรนะ American Parody เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการความเป็นอเมริกา ไม่ว่าจะในยุคไหนสมัยไหนก็ตาม มาซื้อเกมจาก Rockstar ซะ แบบ
อ๋อ
ทุกอย่างที่เป็นอเมริกัน
ไม่แล้วมัน
คุณจะได้มันไป
มันก็ทำถูก มันก็ทำถูก ไงก็
make sense เลย
ก็ ก็ American Parody จริง ๆ อะ ทุก ทุกเกมที่มันผ่านมา
ล้อเลียน culture อเมริกาเนี่ย
ใช่
ยุค contemporary ได้ดีมาก
คุณมีอะไร แอล เอ Noire โห ตำรวจอเมริกันยุคนั้น Red Dead เด็กคาวบอยอเมริกันยุคนั้น จี ที เอ อเมริกันยุคปัจจุบัน บูลลี่อเมริกันในโรงเรียน ทุกอย่างที่เป็นอเมริกันหาได้ที่นี่
มี table tennis ด้วยนะเออ
คือคือถ้า ถ้า ถ้า ถ้าจู่ ๆ Rockstar ไปทำแบบลอนดอน เงี้ย โอเค มันจะเริ่ม เริ่ม เริ่มรู้สึกแปลก ๆ แล้ว
อืม
อ๋อซ่อมอะ
มีคนเคยแบบเสนอไอเดียนี้เราถูก
ซ่อม
Rockstar ปัดตกนะ จี ที เอ ที่มันไม่ใช่ในอเมริกา Rockstar บอก
อืม
เอาไอเดียเนี่ยเอาไปทิ้ง เพราะว่า จี ที เอ คือ American Parody ของยุคปัจจุบัน คือแม่งวางตัวเป็นหอแต๋วแตกอะ <laughs> มันวางตัวเป็นหอแต๋วแตกแห่งอเมริกา
ก็ยังจะเป็นหอแต๋วแตกไง ตลอดไป
เออเขาแบบไม่โหพูดแล้วดูหยาบปากมากเลย จี ที เอ คือแบบพจน์อานนท์ที่ปั๊มเงินออกมาได้อะ <laughs> มันมันใส่ตังค์เข้าไปเยอะมากไอหอแต๋วแตกเนี่ย จี ที เอ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีทุกมุกทุกอย่างที่มันใส่เข้าไปได้อะอืม
เฮ้ย พูดถึง Rockstar ตอนนี้ Rockstar ลด เห็นแบบขึ้นหน้าแรกอยู่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ Rock Rockstar Game Sale
ใช่ลด
และ
เยอะ เลย
Red Red Dead สอง ภาคจับรวมกัน แปดร้อย เจ็ดเก้าเก้า
เจ็บปวดจัดเราซื้อ Red Dead หนึ่งบน
เยอะ
พี ซี นี่พันหกเลยเด้
พัน กว่า เรียบ เท่าเกม Triple A ปกติเลย
ดูทรงประเทศไทยไม่พูดเรื่องการเมืองเนาะอืมเพราะว่าทุกอ่าเราจะมีเหตุผลในการไม่พูดเรื่องการเมืองด้วยเหตุผลหนึ่งแล้วกันเรามองว่าการเมืองเป็นเรื่องที่คุยกันแล้วจะไม่ค่อยจบเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างรู้ข้อมูลมาค่อนข้างน้อยเพราะว่าทุกอย่างที่ทุกคนรู้จากเรื่องการเมืองเนี่ยคือการเสพข่าวซึ่งข่าวที่ขายได้คือข่าวร้ายใช่ไหมข่าวที่ขายได้ก็คือข่าวไม่ดีตลอดอะเพราะงั้นทุกคนเวลาคุยกันเรื่องการเมืองเราจะคุยกันเรื่องร้ายๆใส่กันถ้ามันไม่ได้มีเหตุมีผลกันหนักจริงๆพูดอย่างแบบมีเหตุมีผลน่ะหรือแล้วก็มีมารยาทมีชั้นเชิงสุภาพอะไรประมาณนี้มันทะเลาะกันง่ายแต่สิ่งที่เราพูดได้ก็คือการเมืองไว้คุยกันในเรื่องของอดีตก็ได้สมมุติพูดถึงว่าเอ้ยผลเลือกตั้งคราวหน้าจะเป็นไงก็ไม่ยากก็รอผลมันออกแล้วเดี๋ยวเราก็รู้ใช่ไหมเพราะงั้น <coughs> เรื่องการเมืองและบวกเรื่องในอนาคตการคาดเดาเนี่ยสำหรับช่องเราไม่หยิบมาพูดแล้วกันเนาะอืมไม่แปลกใจที่จะมีเกมกอล์ฟเกนชินเยอะเพราะว่ารายได้ต่อเดือนมันติด top สิบของโลกมาตลอดห้าปีแล้วอ๋อ
ไม่ ห้า ปีไหม มัน มันช่วงหลังมันแผ่ว แต่อย่างว่าแหละ มัน มัน launch ออกมาแค่ สอง ปีแรกก็แบบ อืม อิ่ม ปีปีแรก
อืม
ปีแรกไม่นับด้วย เพราะปีแรกมันออกปลายปี
แล้วช่วงนี้มันมีข่าวไอ้นี่ใช่ไหมเกมทำรายได้ top สิบทั้งใน Xbox และ PlayStation น่ะ top สิบเกมนั้นน่ะถ้าในโซน PlayStation นะเป็น Live Service หมดเลยเกมออกรายปีหมดเลยมี
อือกา
FIFA เอ็น บี เอ ทู เค แล้วก็ เอฟ วัน แล้วก็
ครับ
แล้วก็แบบ Helldiver พวกแบบ Live Service ทั้งนั้นเลยอ่ะมีเกมเดียวที่เป็นเกมเจอจ่ายจบออกมาหนึ่งเกมยืนพังงาดเป็นเกมเดียวบน พี เอส ห้า ก็คือ Ghost of Yotei
อา อะฮะ อืม
เจ็บปวดมากที่แบบเกมที่สไตล์เราเล่นเลยนะมีได้อันดับ top อยู่แค่เกมเดียวไม่แปลกใจเลยที่แบบสตูดิโอยุคนี้แม่งบ้า live service
Death Death Stranding ไม่ขึ้นด้วยซ้ำ อืม
อืมไม่ติด top สิบอาจจะอยู่แบบแถวแบบสิบสอง สิบสามอะไรเงี้ยแต่ว่าเจออี
และ
top สิบเข้าไปนี่คือแบบ
มัน มัน มันไม่แปลกในแง่นี้เลยนะ การที่ว่าพวก ไม่ได้มาจากผู้พัฒนาด้วยซ้ำอะ แต่ว่ามันมีนักธุรกิจเนาะ ที่ ที่คอยให้เงินสนับสนุนอีกทีหนึ่งอะเขาอยาก่ให้
อืม ใช
เขาอยากให้ Developer อะทำเกมแนว Live Service โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแนวพวกกาชา หรือเป็นเกมแนวเกมแบบ ม เกมมือถืออะมาเยอะในช่วง ช่วงปัจจุบัน เพราะเงินมันเย
โอ้ เซ็งจริงๆ ซึ่งมัน
โอ้
ซึ่งเราเราไม่ได้ว่าเกมมันไม่ดีนะตราบเท่าที่มันมีคนเล่นและ enjoy กับมันแต่ปัญหาคือ
อืม
มันเป็นช่องที่เราไม่เล่นเว้ย
ไม่ มัน มันกลัวจะเป็นอย่างงี้ไง สุดท้ายคือทรัพยากรผู้ Developer อะ ค่อนข้างมีจำกัดโอเค
เออ ใช
มันอาจ่จะค่อย ๆ เพิ่มขึ้นตามจำนวนงานแหละ โอเค งานมันเยอะขึ้นอยู่แล้ว แต่กลัวมันจะหันไปทำเกมแนวนี้กันหมด
อืมจริงเออ หนักจริงๆ
แบบ ถ คือ คือถ้า Rockstar ไม่ทำเกมเนี่ย เราขาดอะไรไปเยอะแล้วนะ
ถ้า Rockstar ไม่ทำเกมก็โอ้โห
เราจะขาด ไม่ ถ้า Rockstar แบบว่า หรือ หรือ Rockstar เปลี่ยนไปทำเกมมือถือ อย่างเงี้ย
เราว่าแค่ Rockstar หากินกับ จี ที เอ ห้า มา สิบห้า ปีเนี่ย <laughs> เรา
ก็ใช่ ก็สุดมากแล้วนะ
เราว่าก็สุดแล้วล่ะแต่ Rockstar มันยังมีความบ้าในตัวอยู่ก็คือมันมันยังอยากแบบอยากทำเกมแบบแบบเขาเรียกว่าเกมเปลี่ยนยุคสมัยอยู่เรื่อยๆก็เลยเออโอเคโอเคยังพอได้ยังพอได้ แอล เอ Noire เอาจริงๆนับเป็น Third Party Studio อยู่นะครับอ๋อเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ Rockstar แบบแท้ๆใช่ไหมอืม
ค่อนข้าง เออ ค่อนข้างเป็นอย่าง
อืมอย่าทะเลาะกันเลยไม่มีภาคต่ออันนี้หมายถึงเกมอะไรจำไม่ได้แล้วแชทเก่า ไข่ม้าหดในหน้าหนาวโยนขวานไปที่เชือกตัดสะพานไม้แล้วมันจะแกว่งไปแกว่งมาเออ
อืม
ก็เนี่ยแหละ Rockstar แล้วของพวกนี้อ่ะมันเรา มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฉพาะสะพานไม่ใช่เรื่องอื่นไงมันเขาเรียกว่าอะไรนะ Rockstar ไม่ได้เขียนฟิสิกส์นี้ไว้ทุกที่เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่นวัตกรรมแห่งเกมอ่ะแต่มันคือ labor ว่าแบบ ถ้าเราโยนขวานมาตรงนี้สคริปต์นี้จะต้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เออ มัน มันคือสกริปต์ มันคือสกริปต์
เออ
ทุกอย่างเป็นสกริปต์
แบบพลังแรงงานคนล้วนๆน่ะเพราะฉะนั้น
คือมัน มันจะมี มันจะมีความต่างระหว่างฟิสิกส์ ฟิสิกส์จริง ๆ ในเกมกับสกริปต์ ฟิสิกส์จริง ๆ ในเกมให้คิดถึงพวก Skyrim หรือเกม Bethesda
อืมหรือไม่ก็พวกแบบไอ้ไอ้พวกแบบ
แม่งใส่ฟิสิกส์ทุกที่
Physics X Half-Life อะไรพวกเนี้ย
อา ด้วย ใช่ อันนั้น Half-Life เนี่ย Half-Life คือพ่อสุดยอดของฟิสิกส์
เออ God of Physics
จนถึง จนถึง จนถึงปัจจุบันน่ะ คุณโยนระเบิดลงไปในน้ำ
อืม
ระเบิดตู้ม โอเค น้ำมันต้องกระจาย
ใช่
<chuckles> แต่อาจจะไม่เหมือน Cyberpunk เงี้ย โยนไปแล้วแบบ อืม หายไปไหนวะ
<laughs> หายไปไหนวะเออ Rockstar ก็มีนะ Rockstar London เราไม่ได้หมายถึงทีมพัฒนาเราหมายถึงเราหมายถึง เกมที่เขาพัฒนา จี ที เอ ก็ไม่เคยออกจากอเมริกาไม่มีไม่มี จี ที เอ London ไม่มี
หมายถึงว่าเกมคือไม่ได้หมายถึงสตูดิโอ
อืม
หมายถึงว่าเกมที่แบบธีมของเกมอะ
ใช่
ที่มันออกมา มันต้อง มันต้องอยู่ในอเมริกา <chuckles>
<laughs> มันต้องเป็นอเมริกาแล้วแต่ยุคไหนสมัยไหนหยิบเรื่องอะไรมาพูด
อาจจะ อาจ อา อาจจะมี อาจจะหลบไป Guamar บ้าง แต่ว่ามัน จ มันก็ยังกลับมาที่อเมริกาอยู่
Max Payne ถึงได้เป็นหมันไงเราคิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่ Rockstar ไม่ค่อยอยากจะทำ Max Payne เท่าไหร่อ่ะทั้งๆที่ซื้อ ไอ พี มาแล้วนะ <laughs> ก็
Max Payne Max Payne อยู่ไหน ลอนดอน
ไม่แม็ก Max Payne เป็นเป็นเป็นเมกันเนี่ยแหละแต่ว่ามันมันไม่มีความเป็นอเมริกาในในเรื่องนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ Parody
มันก็มันก็เลยถูกพัฒนาไปเป็นไมเคิลใน จี ที เอ ห้า แทนอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ Parody เพราะว่า ก การเขียน
อืม
การเขียนเนื้อเรื่องสไตล์ Rockstar ไม่เหมือนกับการเขียนเนื้อเรื่องสไตล์ Remedy
ใช่
นี่ไม่ เขียนไม่เหมือนกันเลย
อืม Max Payne มันก็เลยแบบเออไปต่อยากนิดนึง อืมเกมลงมือถืออืม
เพราะว่า สังเกต Rockstar เนี่ย
อืม
เอ่อ โอเค ถ้า ถ้าบอกว่า แอล เอ Noire ไม่นับ เพราะว่า แอล เอ Noire มันเหมือนแบบ Third party ใช่ไหม
อืม
พอ พอเห็น พอเห็นภาพอยู่เพราะสังเกตว่าเกมของ
อ่า
Rockstar โอเค ถ้าพูด จี ที เอ กับ Red Dead เอา สอง เกม
อืม ประมาณนั้น
มันจะมีโจ๊กอยู่เสมอ เกมมันจะมีโจ๊ก เกมมันจะมี เกมมันจะมีความ comedy ในตัวมันอยู่อะ
ใช่ จี ที เอ Red Dead Bully อะไรเงี้ย โอ้โหแน่นอน
อาบุลลีด้วย บุลลีด้วย
แน่นอน
มันจะ มันต้อง เกมมัน เกมมัน light heart อะ เอาจริง ๆ นะ สังเกตเกมมันดูแบบ โอเค
อืม
แบบ โอเค Violence เป็นความรุนแรง แต่มันมีความ
แต่มันออกบ้า
light heart มี มีโจ๊ก มี โอเค มีความบ้าด้วย แล้วแบบ มันแบบคนเล่นแล้วคนยิ้มอะ เพราะมันตลกอะ
ใช่
<chuckles> มันแบบเฮ้ย
ใช่
เอางี้เลยเหรอวะ แบบ โอ้ โคตรสุด ๆ อะ
ซึ่งถ้าแบบ
แต่ Red แต่ของสไต แต่สไตล์ Remedy อะ อืม เค็ม แบบตึง
เออ
<chuckles>
แล้วว่าด้วยการเขียนในเรื่องแบบ Remedy อะมันทำให้ความ violence อะมันดูอันตรายกว่า Rockstar เขียน แบบอย่างเช่นแบบ เออ แต่ Remedy มันก็ออกไซไฟนะ มันไม่ค่อยมีความ violence เท่าไหร่
มันกึ่ง ๆ เหนือธรรมชาติด้วยประมาณ
เออแต่ถ้าแบบถ้าพูดถึงแบบเกมที่มันแบบ amplify ความ violence มากๆ ก็ต้องก็ต้องยกไอ้นี่แหละ The Last of Us อะมันมันทำให้ความรุนแรงของมันอะดูดูอันตรายจริงๆอะไรเงี้ย แต่ Rockstar จะออกตลกอะ
Rockstar มันตลก มันแบบ
อืม
มัน มันส่วนใหญ่มันมีแต่ มัน มันมักจะเป็นแบบความตลกอะ เออ แบบ
อืม
คือ คือไม่รู้นะ เหมือนแบบว่า ถ้าเกมสไตล์ Remedy Max Payne มันไล่ยิงคนขนาดนั้นไหมในภาค หนึ่ง ภาค สอง
Max Payne เป็นเป็นไล่ยิงแต่ว่าเนื้อหามันเป็นแบบ film noir มันจะเป็นแบบ
มัน มัน
มันจะตึงตึง
หมายถึงว่ามัน สังเกตไหมว่ามัน มันจะอยู่แค่ในตึก ไม่ก็อยู่ในอาคารปิดที่ปิด
อืม
โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าเกม Engine ด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่
แต่พอเป็น จี ที เอ หรือ Rockstar
อืม
ทั้งโลกคือคนยิงกัน <chuckles>
เออ
ทั้งโลกของมันน่ะ ทุกคนยิงกัน
เพราะว่ามันอยากล้อไงว่า โอ้ยที่อเมริกาทุกคนแม่งมีปืนแล้วมันก็ยิงกัน <laughs> เป็นอย่างนั้นตลอด
เหมือนในบุลลีอะเหมือนใน เหมือนในบุลลี ทุกคนใน ไม่ใช่แค่ในโรงเรียน บุลลีมันออกไปที่เมือง ในเมืองก็ต่อย กัน
<laughs>
มันเป็น norm เป็นเรื่องปกติ
เป็นนอม ใช่ใช่เป็นนอม
ใน ใน Control ใน Control คืออะไร เรื่องนี้คืออะไรเกิดขึ้นในหัว ใน Alan Wake ก็คือเป็นโลกแบบ
อืม
มิติอะไร เป็นมิ เป็นเรื่องมิติ เป็นอะไรไปเลย ซึ่งแบบ
ใช่
ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่ปกติ เพราะงั้นมันไม่ใช่แนว Parody
เพราะเราว่าเกมที่ dark และหนักแน่นที่สุดของ Rockstar มันก็ไปได้แค่ Red Dead สอง ซึ่งมันมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะนะ มันซึ้ง มันเป็นซึ้งมากกว่าแต่มันไม่หนัก
ก็ถ้าไม่นับ แอล เอ Noire ก็ ก็ Red Dead เนี่ยแหละ
อืม
เพราะ แอล เอ Noire ก็ แอล เอ Noire ดาร์ก <chuckles> แอล เอ Noire ก็ลง
ใช่
ลงต่ำอยู่เหมือนกัน
L A Noire สตูดิโอสร้างมาก็ทะเลาะกับ Rockstar อืม
ก็นั่นแหละ มันเลย เลยไม่มี แอล เอ Noire ต่อไง ไม่มีแบบอะไรคล้าย ๆ กัน
อืม มันคือเอกลักษณ์หลักของ Red Dead สอง Rockstar ไม่ใช้ เอ ไอ เลยเพื่อความสมจริง เพราะตอนสร้าง Red Dead สอง มันยังไม่มี เอ ไอ นะสิ แต่ในอีกแต่ในอีกด้านหนึ่ง
ใช่ยังไม่มี
อ้าว แล้วใครจะไปรู้ว่า จี ที เอ หก มันใช้ เอ ไอ ไม่ใช้ เอ ไอ ปะโถใช่ไหม
เชื่อ มี มีความเชื่อมาก
มันมีเครื่องมือแล้วนะ
ๆเลยว่า มีความเชื่อมาก ๆ เลยว่า จี ที เอ หก จะออกมามีส่วนผสมของ เอ ไอ อยู่
เราเราก็คิดว่ามี
เฮ้ย รู้สึก รู้สึกใครซื้อเรื่องนี้ไปนะ ใครซื้อเรื่องของการที่จะเอา เอ ไอ ไปใช้ในการพัฒนาเกม ไม่ใช่ จี ที เอ เหรอ หรืออันนั้นมันเป็น มันเป็นข่าวลือกันเฉย ๆ
ไม่รู้เหมือนกัน ข่าวข่าวเรื่อง เอ ไอ ที่เราว่าตลกที่สุดนะ แบบฮาเลยอ่ะก็คือ Sony กับ เอ ไอ เว้ยมันตลกมาก เขาจดลิขสิทธิ์ว่าแบบเราสามารถมี เอ ไอ เปิดไกด์กับ เอ ไอ เล่นเกมให้ ซื้อเกมมาแล้วสามารถเปิดโหมดให้ เอ ไอ เล่นเกมให้ได้แบบฮะ
ฮะ
มันฮาจริงอันเนี้ยแบบ
โอเค โอเค ๆ อือฮึ
แต่ถ้านึกในอีกแง่หนึ่งถ้าสำหรับสตรีมเมอร์ติงตองอย่างเราเป็น norm ของการเล่นเกมเนี่ยนะ ตอนเราเล่นไม่ผ่านเราก็เปิด YouTube อยู่ดีอะโซนี่ก็คือแค่ทำให้มันมีปุ่มเดียวแล้วก็แบบเปิดไกด์ให้ดูว่าเฮ้ยมันเล่นประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
สุด จะบอกว่า ณ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเล่นเกม Sony
อ่าฮะ
คือเวลาเรากดเข้าเกมปุ๊บ โทรศัพท์จะเด้ง โทรศัพท์เราเองอะ
อืมเหรอไม่ได้ไม่ได้ดูเลย เราทุกคนมันไม่มีเพย์นะ
เป็นไอ้ เป็น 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 สอง เกมนี้ ก็คือไอ้ แล้วก็เล่น อย่างที่เล่นอะ Death Stranding Ghost of Yotei
อ่า
กดเข้าเกมปุ๊บ โทรศัพท์เด้ง เฮ้ย มีไกด์มีอะไรนะ เปิดดูได้
โอ้
มันจะ notification เด้งตลอดเวลาเข้าเกม หนึ่ง ที
อือหือแล้วโซนี่เนี่ยใกล้ละใกล้ละใกล้จะแบบ อุ้ยเวลาเล่นเกมไม่ผ่านเหรอกดปุ่มนี้สิจะมี เอ ไอ มาแบบทำให้ผ่านตรงนี้ไปได้ เราว่าอันนี้เราอาจจะสวนกระแสทางโลกนิดนึงก็แล้วกัน เราว่ามันเป็นไอเดียที่ไม่เลวเว้ยคนที่จะไม่เล่นนะ ก็ไม่ต้องกด <laughs> แต่ถ้ามันละลานเราเกินไปอ่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราว่าอะไรที่มันมีแล้วเป็น optional ก็ทิ้งไว้เป็น optional แบบนั้น แต่มันก็ตลกไง
ไม่
เราถึงยุคที่เราซื้อเกมมาเพื่อให้ เอ ไอ เล่นแล้วอ่ะ
มัน มันมีความเป็น มันมีความคิดอย่างงี้อยู่ มีความเป็นไปได้อย่างงี้
อ่าฮะ
เรื่องของการที่ เอ่อ โอเค มันอาจจะมีบางเกม อย่างเช่น เกมยาก ๆ มาก ๆ อย่างเงี้ย เล่นไม่ผ่าน
อืม
เล่นไม่ผ่าน แต่ว่าคอนเทนต์เกมอะ หลังจากนั้นมันก็มีอะไรดีอีก
จริง
ถ้าให้เอไอเล่น
จริง
มัน
ถ้าถ้าอย่างอย่างของเราเลยนะ ไปเจอมาเมื่อวานเมื่อวานซืนได้เลย Plague Tale Requiem เนี่ย โอ้โห เนื้อหาดีโคตรๆเนื้อเรื่องดีโคตรๆแต่ gameplay แม่งทรมานชีวิต <laughs> จนเราต้องแบบเปิด quality of life ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น จนมันไม่เป็นเกมแล้วอ่ะ แบบต้องเปิดโหมดให้แบบศัตรูแบบเปิดโหมดเราไม่มีวันตาย <laughs> เปิดโหมดแบบนู่นนี่นั่นจนแบบเออจนจนนี่มันไม่ใช่ gameplay เดิมแล้วอ่ะมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว เพื่อเสพเนื้อเรื่องที่ดีมากๆอะไรเงี้ยเอ ไอ ก็อาจจะมีประโยชน์ตอนนี้ก็ได้
เคยเห็นไอ้นี่ไหมล่ะ พวกที่แบบ
หึ
คนทำคลิปไอ้ว่า Montage พวกแบบ Lore accurate something something อะ
อ่า
Lore accurate ไอ้นี่
เออ
Lore accurate ไอ้นั่น ที่แบบว่า แล้ว แล้วมันทำแบบคอนเทนต์ Gameplay แบบเทพ ๆ อะ
เราว่าไอเนี่ยเยอะเลย V Cyberpunk เนี่ยแหละ Lore Accurate V
อา ใช่ ๆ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 
<laughs> อู้หูเก่งขนาดนี้เลยเหรอ V รอ Accurate Arthur ก็โหดเออ
ไอ้ก็เลย Arthur แบบ No Dead Eye
โอ้โหเขาเขาปิดเขาปิดหมดทุกอย่างเขาปิดไอ้นี่ด้วยอ่ะเขาปิดอะไรนะเป้ากลางจออ่ะแบบ
ยู ไอ อา
โคตรโหด <laughs> แต่แต่ก็พอรู้แหละว่าจริงๆแล้วอาจจะเปิดเปิด on screen display ของจอบางรุ่นอ่ะ
อาจจะได้ ๆ ทำ ทำได้ เปิด
อืม
คือ คือไอ้ที่ ไอ้ที่แสดงเห็นออกมากับ กับที่ ที่ผู้เล่นเล่นจริง ๆ อะ อาจจะ น่าจะ อาจจะคนละแบบกันก็ได้
อืมเป็นได้
แต่ แต่บอกปิดเก้า ปิดเป้ากลางจออะ แก้ได้ด้วยวิธีเล่นจอยสิ
อ๋อพลัง aim assist
เพราะ เพราะเล่นจอยอะ เล่นจอย Red Dead Red Dead สอง อะ มันจะเล็งไว้ที่อกส่วนบน
อ่า
ทุกแบบ snap อะ snap ปุ๊บ อกส่วนบน แล้วก็ดันไถ ไถแอนะล็อกขวาขึ้นนิดหนึ่ง โอเคได้หัวแล้ว
อืม อืมใช่
ยกเว้นถ้าปืนดี ถ้าปืนดี ๆ ก็อกส่วนบนก็ตาย
อืม
ได้เหมือนกัน
วันนี้เขื่อนขุนด่านน้ำเยอะตรงที่เขาปล่อยน้ำผมไปเที่ยวมาตอนแรกว่าจะไปเล่นน้ำที่เขื่อนแต่ว่าน้ำเยอะก็เลยไปเล่นที่น้ำตกวังตะไคร้มันอยู่จังหวัดไหนวะ <laughs> ทั้งเขื่อนขุนด่านทั้งวังตะไคร้
เซิร์ชสิเซิร์ช เซิร์ชสิเซิร์ช จะได้ Dox เขาได้ หา หาตัวแล้วก็นั่นแหละ
<laughs> ด็อก ด็อกซิงเขาบอกว่าเขื่อนขุนด่านนครนายกวังตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ไหนวะ
นครนายกหมดเลยเนี่ยบอกแล้ว
อ๋อ โอเคเป็นคนแถวนั้นนะแบบใครใครไม่ชอบหน้าก็ไปแถวนั้นเดี๋ยวไม่ใช่
ดัก
ไม่ใช่คนแบบนั้นไม่โถไม่ใช่คนแบบนั้น
ดักที่หัวผ ดักที่หัวผลักตกน้ำตกได้
เกินไปเกินไป
<chuckles>
เอาล่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างและหลังจากอันนี้น่าจะแบบตัดไปเป็นคลิปหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่อง Plague Tale Requiem แบบยาวๆวอฟเฟิลจะลงมาไหม
น่ะแล้วเดี๋ยว
ถาม
เออ ๆ
โอเค มา